สำบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคน ช่องบ่าวทองปากเซ Channel คือเก่าพี่น้อง มื้อนี้มากับบ่าวโบอีกแล้วพี่น้อง
ห้วย ว่าแต่มื้อนี้อ้ายสิมาเฮ็ดหยังเนาะอ้ายเนาะ
เพราะว่าตอนนี้เฮาก็มาแก้เวียกแก้งานแล้วเรียบร้อยพี่น้อง เป็นขากลับ เห็นถนนหนทางเมืองไทยพี่น้องเอ๋ย เห็นแล้วก็สะออน เห็นแล้วก็
จั่งใดเดี๋ยวนี้
งามหลาย
งามหลาย เว้ย
ก็อยาก นี่แหละ ที่เห็นมันสวย เห็นมันงามจั่งซี้ เห็นแล้วก็อยากถ่ายคลิป อยากถ่ายรูปไว้เพื่อเป็นที่ระลึก การเดินทางของสองคนเฮาที่ว่าไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมา ขามาขากลับ เข้ากรุงเทพมหานคร เห็นถนนหนทางพี่น้องเอ้ย สะออนแฮง สะออนหลาย
ว่าซั่นว่า ว่าซั่นบ่นะฮะ นี่คือถนนมิตรภาพหมายเลข 2 แล้วพี่น้องเอ้ย มุ่งหน้าไปทางเขื่อนลำตะคองเนี่ย
แม่น เขื่อน
อีกแล้ว อีกแล้วกับการถ่ายคลิปวิดีโอนะฮะ เขื่อนลำตะคองของบ่าวโบกับบ่าวทอง พี่น้องเอ้ย มายามใดก็ถ่ายตั้งแต่ถนนคือเก่า
เพราะว่ามาเห็นแล้วก็ โอ้ย อดใจบ่ได้
เป็นจั่งใดอ้าย หิวข้าวบ่
มันบ่แม่นหิวข้าวนะ
เขาเหยียบตีนบ่
มันออนซอน
ออนซอนถนนนี่นะ
แม่น
จั่งซี้เด้อ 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 มีบางท่านเพิ่นว่าเด้อ้าย เพิ่นว่าให้เจ้ากับว่าให้ข้อย จักว่าให้ผู้ใด ว่าให้เจ้านั่นแหละหลายกว่า
จั่งใด
เพิ่นว่า โอ้ย สองคนนี่เป็นบ้าอิหยังเนาะ ว่าซั่น
มันบ่ได้บ้าเด้ บ่ได้บ้า
ว่าจั่งซี้ อย่าฟ้าวอ้าย เพิ่นว่าจั่งซี้
ฮะ
ถนนมันก็แค่ถนนธรรมดา ธรรมดา พวกเจ้าเป็นบ้าอิหยังมาถ่ายมาตื่นเต้นหยังกะดอกกะเดี้ย กะดอกกะเดี้ย
แต่สำหรับข้อย สำหรับบ่าวทองนะ เห็นถนนหนทางเมืองไทย มันบ่แม่นธรรมดาเด้ ถือว่าสุดยอดเลยเด้
โอ้ย เจ้าเบิ่งในกล้องวงจรปิดน่ะ เจ้าเบิ่งนะ
กล้องวงจรนี่จักโต เป็นเท่าใดโตพุ้น แล้วก็สะพานลอย เคยเห็นแต่สะพานลอย คนเดิน คนย่าง คนข้าม แต่มันเป็นสะพานลอย รถจักรมอเตอร์ไซค์ข้าม
สะพานลอยรถจักรมอเตอร์ไซค์ข้ามถนนอีนาย
แม่น
โอ้ย โพดโพ
มันกะโพดหลาย โพดเกิน คนย่างยังบ่พอ เฮ็ดให้มอเตอร์ไซค์อีก โอ้ย สุดยอดอีหลี
โอ้ย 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 โพดโพนี่เป็นจั่งใด อิจฉาเพิ่นบ่เจ้า
มันออนซอนนี่แหละ
ออนซอน
แม่น
ออนซอนบ่แม่นอิจฉาติ
โอ้ย กะสิแนวนั้นตั๊ว
โอ้ย พี่น้องเอ้ยเนี่ย เห็นแนวใดสิ่งดี เห็นแนวใดสิ่งที่ตื่นเต้น ก็เก็บมาไว้เป็นภาพบันทึกเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
บางท่านเพิ่นก็บอกว่า โอ้ย พวกเจ้าสองคนนี่โพดโพอวยคักอวยแน่ อวยจนข้อยอยากอายว่าซั่น
มันบ่ได้อวยเด้ นี่ความจริงก็คือความจริงเด้นี่ บ่ได้อวยเด้ อันนี้ของแท้ของอีหลีเด้ บ่แม่นอวยเด้ สำหรับบ่าวทองนะ
ขี่รถไป ขี่รถไปอยากเห็นใกล้ๆ เพิ่นว่า
ฮะ?
อยากเห็นใกล้ๆ ว่าซั่น
เห็นใกล้ๆ
แม่น พาไปเบิ่งแหน่ พาไปเบิ่งแหน่ว่าซั่น
อ๋อ
มี FC บางท่านเนี่ยพี่น้อง เลยว่าพี่น้องบ้านเฮาเพิ่นว่า บ่าวโบเอ้ย ข้อยอยากเห็นไอ้ขัวว่าซั่น ขัวอิหยัง บ่แม่นขัวบ่าวโบ ไอ้อยู่ลำตะคอง ลำตะคองอะนะ ขัวนั่นนะ มันบ่แม่นขัว เพิ่นเห็นลอยฟ้าเพิ่นว่าขัวนี่อ้าย
มันบ่แม่นขัว เขาเอิ้นว่าทางด่วน
ทางด่วนยกระดับขึ้นไปเด้พี่น้องเอ๋ยนะ
คันว่าขัว คันว่าสะพานนี่ เป็นขัวเป็นสะพานที่ข้ามน้ำ
ข้ามห้วย ข้ามฮ่อง ข้ามน้ำเนาะ แม่น เอิ้นว่าขัวสะพาน
แม่น อันนี้มันบ่แม่นสะพาน บ่แม่นขัวเด้ อันนี้เป็นทางด่วน
ใกล้สิฮอดแล้ว ใกล้สิฮอดแล้ว อ้ายทอง เดี๋ยวจะบันทึกภาพไว้เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ถือว่าอัปเดตการเดินทางของบ่าวโบบ่าวทองนะฮะ เดินทางมาจากพี่น้องเอ๋ยนะฮะ โคราช นครราชสีมานะฮะ แม่น ผ่านมาเส้นนี้ ก็ได้เก็บภาพบรรยากาศไว้ให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นได้รับชมนะ บันทึกการเดินทางของพวกเฮาเด้อพี่น้องเด้อ การเดินทางหรือว่าการท่องเที่ยวประมาณนั้น ประมาณนั้นเด้ออ้ายทอง
แม่น สุดยอดอีหลี
เบิ่งติล่ะ ลาดยาง
ลาดยางอย่างดี
ปีใหม่นี้บอกเลยว่าสุดยอดแน่นอน
มีหลายเลนนะนี่
จักเลนอะ จักเลน
สามสี่เลน
สามเลนฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งสามเลน เป็นหกเลนเลยพี่น้องเอ้ยนะ ขากลับมุ่งหน้าไปทาง เอาเป็นว่าปากช่องดีกว่า
แม่น
นะ โอ้
มุ่งหน้าไปทางปากช่องพุ้นแหละ
ถนนมิตรภาพของเมืองไทยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้บ่าวโบอยู่ที่กิโลเมตรที่ 90 หรือประมาณนะฮะ ประมาณถ้านับจากนี้ไปจุดเริ่มต้นของถนนมิตรภาพหมายเลข 2 90 กิโลเมตร จุดนี้เนี่ย
แม่น นี่พี่น้องเอ๋ย เบิ่งสะพานลอยนี่ สะพานลอยนี่ โอ้ย ทำไมมันหลายแฮงอีหลีพี่น้อง สะพานลอยคนเดิน แล้วก็สะพานลอยมอเตอร์ไซค์กลับรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นข้ามถนน โอ้ย พี่น้องเอ๋ย
เป็นจั่งใด
เบิ่งเอา ไอ้เข็มนะ เข็มนะ มีแต่หม่องเดียว มีแต่จุดเดียว โอ้ย ก่อนสิให้คนเดินคนย่างนะ ต้องเปิดพิธีอย่างยิ่งใหญ่อย่างอลังการ นี่เบิ่งประเทศไทยนี่
เอ้า แบบถ้าบ่เปิดโลกสิบ่ฮู้ได้อ้าย
ขนาดประเทศไทยนะ นับบ่ถ้วนนับบ่รอเลยนะ เป็นหมื่นเป็นพันพู้นแล้ว เฉยๆ ของธรรมดา
เอ้า เพิ่นเฮ็ดให้ประชาชนเพิ่นใช้งานเนาะ อ้ายทองเนาะ เพิ่นเน้นเฮ็ดเน้นสร้างเพื่อใช้งาน บ่แม่นเน้นเฮ็ดเน้นสร้างเพื่ออวดเพื่อโชว์
แม่น นี่เบิ่งนี่ ตั้งแต่ว่าทองถ่ายมานี่พี่น้องเอ้ย บ่พอเท่าใดกัน สองสามจุดอันนี้สะพานลอย เบิ่งเอา อันนี้แค่ต่างจังหวัดนะ กรุงเทพฯ บ่ต้องเว้าถึง กรุงเทพฯ นะ โอ้โห ขนาดสกายวอล์กยาวเป็นยาว ใหญ่เป็นใหญ่
โอ้
เขายังเฮ็ด เขายังบ่มีพิธีเปิด เฮ็ดได้แล้วก็ย่างไปเลย
เปิดใช้เลย
แม่น อันนี้แม่นหยัง สะพานลอยอันเดียว โอ้ย สามคนจะได้ข้าม ต้องเปิดพิธี โอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการขนาด
ว่าซั่น
เบิ่งเอาเด้อ เข็ม
ว่าซั่นบ่ ว่าซั่นบ่
แม่น แม่น เข็มเอ๋ย
บ่าวทองเนาะก็เลยว่าอยากให้เป็นแนวทางในการรับชมในการเบิ่งเนาะ
แม่น
สิ่งที่บ่าวทองไปบ่าวทองมานำเสนอนี่ตรงไปตรงมาของจริงเด้พี่น้องเอ้ยบ่มีโอ้อวดนะ
ของจริง
บ่มีเอียง บ่มีอวยนะ เพราะว่าสถานที่ทุกสถานที่ที่ไปนี่คือความจริงนะ และก็มีอีกอย่างหนึ่งที่เพิ่นบอกว่า เฮ้ย แล้วเจ้าแม่นแล้ว สมมุติเจ้าไปถ่ายเอาแต่จุดดีๆ จุดดีๆ จุดบ่ดี พวกเจ้าคือบ่ถ่ายมาแหน่ว่าซั่น
โอ้ย ตามที่เห็นนี่มีแต่หม่องดีๆ เด้
มันขึ้นกับจิตใจคนเนี่ย
แม่น
จิตใจคนบ่ดีก็นำเสนอในสิ่งที่บ่ดี
แม่น มีแต่หม่องดีๆ เด้ ตามที่เห็นนี่นะ ตามที่ไปอะนะ
หลายโพดมีแต่หม่องดีเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
จิตใจดี คิดดี ทำดี ต้องนำเสนอในสิ่งดี เพื่อนั้นสิตอบแทนคืนมาหาเฮา
ถ้าจะคิดแบบบ่ดีนะ ทางดีๆ หรือว่าทางแบบยิ่งใหญ่ เว้าแบบบ่ดี เว้าแบบให้มันเสียๆ หายๆ มันก็เว้าได้เด้
โอ้ย ก็บ่ได้เด้อ้ายเอ้ย เฮาต้องนำเสนอให้มันตรงไปตรงมา
แม่น ตรงไปตรงมา
นำเสนอสิ่งดีให้ถูกต้อง ให้เห็น ให้กระจ่างแจ้งเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
สิ่งที่เฮาเห็นมื้อนี้ก็ถือว่าอยากจะฝากหรือว่านำเสนอการเดินทางไว้ให้ท่านผู้ชมได้เห็นได้รับชมเนาะพี่น้อง แม่น บ่าวกับบ่าวทองนะฮะ มาที่ประเทศไทย มาที่เมืองไทยก็ได้เห็นอลังการแฮง อลังการแฮงนะ โอ้ จุดนี้แหละพี่น้องเอ๋ย จะเห็นสิ่งที่ตื่นตาตื่นใจ โอ้ย เมื่อยหลาย พักก่อนพี่น้องเอ๋ย เจ็บคอ
เลย
จากมุมนี้ จากมุมนี้อ้ายเอ๋ย เห็นอีหยังบ่ บ่เห็นแม่นบ่
เห็น
โอ้โห ทุกท่าน
นี่แหละ นี่แหละ
นะฮะ บนสะพานหรือว่าบนทางด่วนนะฮะ มอเตอร์เวย์ M6 ที่อยู่ช่วงเขื่อนลำตะคองเนาะพี่น้องเนาะ มุ่งหน้ามาจากปากช่อง สำบายดีพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง